สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบแปด นะครับ อยู่กับอาชุยทางอาร์เซนอลดีครับ สำหรับสุดสัปดาห์นี้นะครับ อาร์เซนอลไม่มีคิวทำการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ก็จะได้ฝึกซ้อมเตรียมทีมเพื่อต้อนรับการมาเยือนของแชมป์ลีกเอิงฤดูกาลล่าสุดอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ซึ่งก็ผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับ ยังไม่แพ้ใครในการแข่งขันลีกเอิงฤดูกาลนี้ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยก็ได้ลงสนามเพื่อทำศึกในรายการลีกเอิงนะครับ ซึ่งจริงๆพวกเขาก็คว้าแชมป์ไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าก็มีความตั้งใจที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้ได้ชื่อว่าเป็นทีมที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของฝรั่งเศสแบบไร้พ่ายนะครับ ซึ่งผลก็ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยทำไม่สำเร็จนะครับ แพ้ให้กับนีสผู้มาเยือนไป หนึ่งประตูต่อสามนะครับ โดยซึ่งก็ถือว่าช็อกแฟนบอลปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่มากทีเดียวนะครับ นักเตะเองก็ดูเหมือนจะไม่อยากเชื่อผลการแข่งขัน หลุยส์เอนริเก้ก็ออกมาแสดงความ ชื่นชมลูกทีมนะครับ ที่ก็ได้ทำเต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่านีสเนี่ยก็สามารถรับมือกับพวกเขาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยเฉพาะฟอร์มเซฟของผู้รักษาประตูของพวกเขา ถึงแม้ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจะจัดตัวผู้เล่นแบบเต็มสูบเหมือนกันนะครับ เพื่อเป้าหมายในการเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของฝรั่งเศสแบบไร้พ่ายนะครับ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องผิดหวัง แล้วก็หวังว่าความผิดหวังนี้จะทำให้พวกเขาเสียความมั่นใจไปบ้างนะครับ เมื่อเจอกับอาร์เซนอล โดยตัวผู้เล่นที่หลุยส์เอนริเก้จัดลงสนามก็เรียกว่าเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดนัดหนึ่งนะครับ ใช้ผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุมม่า แบ็กสองข้างเป็นฮาคิมี่กับแมงดิส ในขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นมาควินยอสกับปาโช แดนกลางมีเจ้าเนเวส วิทินยา แล้วก็รูอิส ในขณะที่แนวรุกมีดูเอ แล้วก็ควารัสเคเลีย ยืนขนาบข้างโดยหน้าเป้าเป็นเดมเบเล่ ซึ่งจากรายชื่อเนี่ยก็ดูเหมือนว่าถึงแม้จะไม่มีบาโคล่า แต่ก็ถือว่าชุดที่ส่งลงไปเนี่ยดีพอที่จะ ทำให้ทีมเก็บชัยชนะได้นะครับ พวกเขาครองบอลไปถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาสยิงถึง สามสิบสอง ครั้งเข้ากรอบไป ถึง สิบสาม ครั้งนะครับ แต่ก็เป็นแค่ประตูเดียวในขณะที่นีสเนี่ยมีโอกาสน้อยมากนะครับ ทั้งเกมเนี่ยพวกเขาได้ยิง เจ็ด ครั้งนะครับ เข้ากรอบไป สาม ครั้ง แล้วก็เป็น สาม ประตู โดยหลุยส์เอนริเก้เนี่ยมองว่าครึ่งแรกเนี่ยทางด้านนิสเนี่ยมีโอกาสเข้ามาใกล้กรอบเขตโทษของ ปารีสแซงต์แชร์แมงแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็เป็นประตูไปเลยส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยก็เรียกว่านับครั้งไม่ถ้วนแต่ก็ไม่สามารถเอาประตูจากนิสได้ก็ต้องแสดงความยินดีกับนิสด้วยและถึงแม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่เป็นใจกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงในนัดนี้นะครับแต่ว่าผู้จัดการทีมของพวกเขาอย่างลุยส์เอนริเก้ก็ยังมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าทีมมีความพร้อมที่จะ บุกไปเยือนอาร์เซนอลใน คืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับส่วนความพร้อมของทางด้านอาร์เซนอลก็ต้องรอฟังจาก Press Conference ของมิเกลเดต้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอัปเดตความพร้อมของมิเกลเมริโนแล้วก็เบนไวท์ที่ได้รับอาการบาดเจ็บมาจากเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์และถึงแม้ว่าสถานการณ์ใน พรีเมียร์ลีกจะยังไม่การันตีนะครับสำหรับการคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของอาร์เซนอลแต่ตอนนี้แข่งไป สามสิบสี่ นัดมี หกสิบเจ็ด แต้ม การที่อาร์เซนอลจะพลาดตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็ต้องถูกทีมที่อยู่ในอันดับที่หกนะครับแซงขึ้นมาและนั่นก็แปลว่าทีมอย่างเชลซีนะครับที่มี หกสิบ แต้มจากการแข่งขัน สามสิบสี่ นัดเท่ากับอาร์เซนอลเหลือการแข่งขันอีก สี่ นัดนะครับซึ่งใน สี่ นัดนี้เนี่ยทั้งอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีต่างก็ต้องเจอกับลิเวอร์พูลกัน ทั้งคู่เลยนะครับโดยลิเวอร์พูลเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วพวกเขาก็หวังว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้และถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยในการเจอกับเชลซีก็ต้องดูว่าพวกเขาเนี่ยจะพร้อมขนาดไหนนะเพราะว่าก็เชื่อว่าน่าจะมีการ เฉลิมฉลองกันสุดเหวี่ยงเหมือนกันแต่ยังไงก็ตามเชื่อว่าอาร์เน่ สล็อตก็น่าจะได้ กำชับลูกทีมเป็นอย่างดีว่าอย่าให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าเฉลิมฉลองจน เมาค้างแล้วก็ปล่อยเกมกับเชลซีให้ ต่ำกว่ามาตรฐานซึ่งจะทำให้การเป็นแชมป์ของพวกเขาเนี่ยมีจุดด่างพร้อยนะพอคว้าแชมป์ได้ปุ๊บก็ปล่อยจอยปั๊บอะไรแบบนี้ทีมที่กำลังลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแอสตันวิลล่านิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์ซิตี้และเผลอๆรวมถึงอาร์เซนอลเนี่ยก็จะ ตำหนิเอาได้นะและสมมุติว่าเชลซีชนะลิเวอร์พูลได้นะพวกเขาจะมี หกสิบสาม แต้มจากการแข่งขัน สามสิบห้า นัดในขณะที่อาร์เซนอลเองจะต้องเล่นกับบอร์นมัธในสุดสัปดาห์หลังจากที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซึ่งก็เชื่อว่าอาร์เซนอลเองก็คงจะมีกังวลอยู่บ้างเหมือนกันนะครับกับเกมสุดสัปดาห์นั้นเพราะว่ากลางสัปดาห์ถัดไปก็ต้องบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ว่ายังไงก็ตามเชื่อว่าผลการแข่งขันในนัดแรกที่อาร์เซนอลเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงก็จะส่ง sentiment ไปที่นัดสุดสัปดาห์ที่อาร์เซนอลจะเล่นกับบอร์นมัธอยู่มากทีเดียวนะเพราะว่าถ้านัดแรกอาร์เซนอลเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้ขาดลอยนัดที่อาร์เซนอลจะเล่นกับบอร์นมัธก็คงจะ จัดเต็มนะเพื่อรักษาสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะครับให้ อยู่ในจุดที่จะสามารถคว้ารองแชมป์ได้จบด้วยการเป็นรองแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับก่อนที่จะ เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สองใน วันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับก็คือกลางสัปดาห์ถัดไปหลังจากนั้นจะ ต้องเจอกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งตามข่าวบอกว่าอาร์เซนอลอาจจะต้องตั้งแถวเกียรติยศปรบมือให้กับนักเตะลิเวอร์พูลด้วยถ้าหากว่าพวกเขาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับซึ่งนัดนั้นเราก็จะสามารถจัดได้แบบเต็มเหนียวนะครับกับลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นแชมป์ไปแล้วแต่ว่าพวกเราก็หมดห่วงนะครับกับเรื่องราวของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งถ้าอาร์เซนอลผ่านเข้ารอบ final ได้นะครับก็จะไปแข่งขันกันใน วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับหลังจากปิดฤดูกาลไปแล้วและการเอาชนะทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แต่จบด้วยการเป็นรองแชมป์เนี่ยมันก็ยังมีความน่าภูมิใจมากอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราเกิดแพ้ลิเวอร์พูลมันก็จะเป็นการตอกย้ำว่าโอเคพวกเขาเป็นทีมที่ดีกว่าเราแล้วก็สมควรที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปแบบไม่มีข้อโต้แย้งนะครับเอาล่ะนั้นก็เป็นสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในส่วนของ เกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในช่วงนี้แต่ว่าเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปนะอาร์เซนอลเองก็มีข่าวออกมาอยู่ไม่เว้นแต่ละวันสถานการณ์ในแต่ละตำแหน่งก็ดูมีความชัดเจนระดับหนึ่งนะครับเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็ใกล้ที่จะเปิดเต็มทีแล้วนะครับโดยฤดูกาลนี้เนี่ยทีมในพรีเมียร์ลีกก็จะสามารถดำเนินการซื้อขายนักเตะได้นะในช่วงแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมิถุนายนก็หวังว่าอย่างน้อยที่สุดอาร์เซนอลจะสามารถเซ็น นักเตะตัวท็อปๆเข้ามาร่วมทีมได้บ้างแล้วนะครับในช่วงนั้นเอาล่ะนั้นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่ทางอาร์เซนอลดีครับนำมาฝากในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ